ประชาชนชาวไทยทุกท่านวันที่24ตุลาคม2568เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยไม่ปรารถนาให้มาถึงเพราะเป็นวันที่สร้างความโทมนัสและความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มาอย่างประสบนิกกรชาวไทยทุกคนเมื่อได้ทราบจากถแถลงการของสำนักพระราชวังว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคตรด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สิริพะชนมพันษา93พันษาในเวลานี้มีแต่เสียงสะอื้นให้ดังก้องอยู่ในหัวใจของพวงชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดินดวงใจของประสกนิกรถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งความโศกเศร้าความอาดูลที่ไม่อาจหาคำใดมาทดแทนได้เพราะพระองค์ท่าน ทรงเป็นทั้งแรงประดาลใจความรักและความเมตตาอันเป็นนิรันดร์การเสด็จสวรรคตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงถือได้ว่าเป็นการสูญเสียแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทยที่ประชาชนทุกคนต่างรักและเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชน,นีพันปีหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นที่เทิดทูนสักการะของปวงชนชาวไทยทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชน,นีของพระมหากษัตริย์ที่สุดแสนประเสริฐเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสมดังพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงนับเป็นพระมหากราธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดกิได้ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปีชาและพระวิยะอุตสาหะมาตลอดรัสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมมชนกากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมมนาถบาพิษโครงการในพระราชดำริทั้ทงด้านศิลปาชีพด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านการสาธารณสุขล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสง์กรทุกหมู่เหลา่า ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของราชนาจักรไทยที่เป็นความภาคภูมิใจของประสกนิกรชาวไทยและเป็นที่ยอมรับชื่นชมในพระปรีชาสามารถจากนานาอารยประเทศในการนี้รัฐบาลจะดำเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยถวายเป็นกำลังพระไทยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในห่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศกระผมในนามรัฐบาล และะสมที่กรชาวไทยทุกหมู่เหลา่าขอน้อมสำนึกในพระมหากราธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้และขอตั้งจิตอธิษฐานขอส่งสเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงให้ทรงสถิตสถาพรในทิพยวิมานและขอให้ได้ทรงมีพระมหากราธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้ราชอาณาจักรไทยและปวงชนชาวไทย ผู้เป็นประสงค์นิกรของพระองค์ท่านให้มีความผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชกีวงดังที่เคยเป็นตลอดมาท้ายที่สุดนี้ในนามของพระสงค์นิกรชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมราชกิวงทุกพระองค์ให้ทรงมีพระราชริไทยที่เข้มแข็งสถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกล้าวปกกระหม่อมอาณาประชาราชและราชอาณาจักรไทยให้มีความสุขสวัสดิ์สถาพรตลอดกาลนาน หมากำหนดการเคลื่อนพระบรมศพส,สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเวลา15.30นาฬิกา30นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชดำเนินถึงโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทย10เวลา1 6นาฬิกาเคลื่อนพระศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตรจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ผ่านถนนอังรีดูนังถนนพระรามสีถนนพญาไทถนนสีอยุธยาถนนราชดำเนินถนนหน้าพระราณและเข้าพระบรมมหาราชวังเคลื่อนพระบรมศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท